ดีครับผมพงเทพกวนเทียนครับผม ตอนนี้ก็นะครับผมมาถ่ายวิดีโอเพื่อที่จะส่งวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับผมลูกค้าอยู่จันทบุรีนะครับผมโอนเงินมาสั่งเครื่องมิลลิ่ง สิบ เอส เอ็กซ์ สอง แอล นะครับผมราคาก่อนภาษีมัน สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมรับประกันสองปีจะส่งฟรีทั่วประเทศตอนนี้ก็ถ่ายวิดีโอยืนยันให้ลูกค้าดูนะครับผมว่าเครื่องเราทำการทดสอบแล้วก็เตรียมเครื่องให้ลูกค้าแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้านะครับผมอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยจะได้เข้ามาในกรุงเทพนะครับแล้วก็สั่งของกันออนไลน์เอานะฮะเรียกว่างั้น ลูกค้าก็ต้องการความมั่นใจแน่ใจนะครับแล้วก็ทำการทดสอบแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ดูของจริงครับผมเพื่อที่จะยืนยันนะครับผมว่าเครื่องนี้ลูกค้าโอนตังแล้วได้ของแน่นะครับผมแล้วก็สินค้ารับประกันสองปีอย่างนั้นจริงๆนะครับผมไม่ใช่พูดไปลอยๆอย่างนั้นนะครับผมตอนนี้ก็เปิดเครื่องทดสอบอยู่นะครับผมอ่าตอนนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ จริงๆเราก็จะมีวิดีโอสอนส่งลิงก์ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแค่ทดสอบเบื้องต้นนะครับผมอ่าโอเคก็เสียงเนี่ยครับเสียงตามจริงนะครับผมเสียงตามจริงโอเคก็เตรียมเครื่องส่งครับผมขอบคุณลูกค้ามากครับที่ไว้วางใจในสินค้าบริการนะครับก็เราจะทำให้ดีที่สุดครับเพื่อรับผิดชอบต่อผลงานของเราขอบคุณครับ